ปลากัดนะ
สามสิบหกนะครับ ไปไม่ถึงสามสิบเจ็ด
<laughs> ปลาก็โดนตัดหางมาเลยเนาะ หางใบพงใบโพไม่มีเลยวะ วัดมาเมื่อกี้นะไม่ได้ไปเอาที่ไหนมา
เหลือเวลาชั่วโมงสุดท้ายอีกสิบเอ็ดนาทีนะคะ
รอปลากัดทุกคน ปลากัดครับ ไปแล้วนะ
อันดับคันสิบเอ็ดนะคะ
ไปแล้วนะ
ชั่วโมงที่สามมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นหมายเลขหนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ
ส่งนะส่งเลย ส่งเลยทุกคน ใช่หรือวะ ใช่เหรอ
สตาฟอย่าลืมให้นักกีฬาเซ็นชื่อ รับบัตรด้วยนะครับ เพราะในงานเรามีกฎและกติกา
สวัสดีครับผม ถึงบ่อเลยนะนี่ได้ในที่ได้ตำแหน่ง นักกีฬาเข้าจุดกันครบหมดแล้วนะครับตอนนี้นะ ก็เดี๋ยวลุ้นกันว่า จะรอดตอนไหนนะครับแต้มแรกจะมาตอนไหนนะโอเคนะกับงาน PROCASTBKK ครั้งที่เก้านะครับนี่นะ บัตรเป็นตัวนี้ครับนี่ วันนี้หมายเลขเก้านะเลขโคตรสวยครับผม มาดูกันว่าเลขสวยอ่ะจะโดนหรือเปล่า จะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านหรือเปล่านะครับเดี๋ยวดูกัน ไปโอเค ลุยครับผม
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอให้ เริ่มครับ
ขอให้เริ่ม
โอเคนะครับ
แท็กขึ้นมาครับเนี่ยมันเป็นร่องเลยนะเนี่ย รอยปลาหมอแท็กใช่เนี่ยมันขึ้นมาแบบเป็นร่องตามกันมาสองตัวเลยนะ ปลากินดีจัดครับ ดูปลาหมอแท็กนะ ปลานินวะ ไม่รู้กุ๊กกักกุ๊กกักกุ๊กกักโดนตลอดเลย พี่โศกอะ
คันเบ็ดชั่วโมงแรกนะคะ
โอ้ยพี่โศกก็โดนนะมึงอะ
ครึ่งชั่วโมงนะคะ ตอนนี้ ฝนกำลังชุ่มฉ่ำนะคะ ยังไงก็นักกีฬาทุกท่านก็ มีเสื้อกันฝนก็ใส่กันหน่อยนะคะ
อ่าอยู่ไกลเสื้อกันฝนจะเรื่องเดินออกไปใช่ไหมเนี่ย มันเก็บยากเสื้อกันฝน โอ้โหเก็บแรง กัดนะ โอ้โหเฮ้ย เออมันย้อนพุดมันย้อนมานี่เลยอะ ก็มองปลาขึ้นอย่างนู้นตรงนี้ปลากัดเฉย กลัวนะปอนแน่เลยนะปอนไม่น่าเลย เอ้าผิดอีก เอ้าผิดอีก แม่งตากัดกัดไม่ปึ๊กเลยอะ แต่เทคเนี่ยใกล้ๆเลย พอวัดแม่งย้อนมาอย่างนี้เลยอ่ะมันแบบกอไม่ทัน ไม้เดียวด้วยอ่ะ
เออเดี๋ยว อยู่ไหน
อะไรอ่ะเหยื่ออะไรอ่ะสามทางป่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะหัวลอยนะหัวลอยนะ
หัวลอยนั่นนะสามทาง
ผมว่าไม่กล้าไม่กล้า
ไม่กล้าทิ่ม โอ้ตัวใหญ่ด้วยเหยื่อ ยอน โอ้โห โอ้โหไม้เดียวเลยอ่ะโอ้โห เฮ้ยโอ้โหยอนอยู่ตั้งนาน มาทุกคนมาอยู่ตรง หัวบ่อมั้งนะครับตรงนี้ลมมัน ไม่ค่อยแรงนะ ลองเทคดู เมื่อกี้ตัวก็ขึ้นมาอยู่นะครับกัดปลายางไปนะ
สี่สิบแปดนี่ นั้นหน่อยลงต้มนะคะ ดูว่าจบงานนี้นะคะปลารวมสูงสุดจะเป็นของท่านใดนะคะ เหลือเวลาชั่วโมงสุดท้ายอีกสิบเอ็ดนาทีนะคะ
รอพักกันทุกคน พักกันครับ ไปแล้วนะ
อันดับคันเบ็ดนะคะชั่วโมงที่สามมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเป็นหมายเลขหนึ่งเจ็ดศูนย์นะคะ
ไปแล้วนะ ส่งครับส่งเลย ส่งเลยทุกคน
นะท็อปท็อปนะคะ ความยาวที่ ห้าสิบหกนะคะ
นี่ ยังโดนอีก เรื่องกัดปึ้งเลยทุกคน มาครับผม พักเที่ยงนะนะแล้วก็ จะเริ่มแล้วเหลือเวลาสักสองนาทีจะเริ่มนะครับเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้ หัวบ่อนะครับ หัวบ่อทางนี้ก่อนนะ สักสักแป๊บหนึ่งนะครับ
เหลือเวลาอีกสามนาทีนะคะนักกีฬาเตรียมพร้อมนะคะ
ถ้า ถ้าไม่กัดหรือยังไงเราต้องเดินนะหรือว่าขอให้รอดตรงนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายผมจะเดินไปท้ายนะครับจะเดินไปลุ้นปลาใหญ่นะ ต้องเดินครับ มาสู้ ยังไม่หมดเวลาก็ต้องสู้ต่อครับ ทุกคน
แข่งขันในเวลาช่วงบ่ายโมงได้เลยค่ะ
ทุกคน เออลงปุ๊บซัดเลยนะ
ปลาคันเบ็ดช่วงบ่ายโมงนะคะ จะเป็น เลขที่นะคะ ปลาคันเบ็ดช่วงที่สี่นะคะจะเป็นเลขที่นะคะ
ปลาขวาครับปลาขวาครับ ปลาขวามาแล้วครับ มาเลยครับปลาขวา ขวาครับขวา
วาวุ่น วาวุ่นกันแล้วครับตอนนี้
ปลาขวามาแล้วจ้า มาเป็นพวงเลยครับ
ของแท้เลย
มาพวงเลยครับ มาเป็นพวงเลย
ไปเก็บฝั่งนู้นต้องมาเก็บฝั่งนี้อีกนะ
เช้าผมก็เก็บไปรอบนึง
โอ้โทษทีครับโทษทีครับ โอ้ย ไม่แห้วแล้วเว้ย ต้องไปฉลองต้องไปฉลอง ไม่แห้วแล้วเว้ย ตัวแรก โอ้ย ลูกอาม โอ้โหตามหามารอบบ่อหมูกว่าจะรอด สีไหมสีไหมถูกใจจอร์ดลูกพี่หน่อยนะลูกพี่
แรก
คันเบ็ดกี่กี่นาทีครับเนี่ย
โอ้โหเยอะเลย
โอ้อย่าไปคิดเลยทั้งนั้น
เอาก็ติดติดไปก่อน
หนึ่งหนึ่งนาทีมันยังเตะกันได้เลย
เออ รอดนะครับผม สามสิบหก
สามสิบหกนะครับไปไม่ถึงสามสิบเจ็ด
<laughs> ปลาก็โดนตัดหางมาเลยเนาะ หางใบพงใบโพไม่มีเลยวะ วัดมาเมื่อกี้นะไม่ได้ไปเอาที่ไหนมา
ขอบัตรด้วยครับ
เออเดี๋ยวนะพี่แป๊บนึง ดูดิความแบบตากฝนนะมันไม่ได้ปลาตัวแรกดูสภาพบาดผมเลย กะแบบว่าปล่อยเซอร์เลยอ่ะ
เขาให้เขาให้เปลี่ยนได้นะ
ก็ผมก็คิดว่าผมคงไม่ได้แล้วแหละวันนี้ก็เลยไม่ไม่ต้องเปลี่ยนแล้ว
เราต้องมีศรัทธากับมันโถ่ยังไม่จบ
มารอดแล้วนะครับผม รอดด้วยปลายางตัวนี้นะหัวจิกแบกหลังเจ็ดกรัมครับ <sighs> ว่าจะไม่รอดซะแล้ว ว่าจะไม่รอดซะแล้วทุกคน ฮะ ดูแล้วเหรอ มางัดมาครับ
โอ้ไกล ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่ใหญ่ก็สวิงเล็กอีกใช้เหยื่ออะไรครับเนี่ย
ก็ดีดีแท้ครับ
มันสามทางมันจะเกี่ยวอันนี้ โอ้ย
สายใหญ่
สวย โอ้โหเต็มคอ
เผาเรียง
โอ้สวยสวยสวย เอาจนได้
ฮะ
เอาจนได้ เต็มคอเลยวะ <laughs> มองไม่เห็นเหยื่อเลยอะ ถ้าถ้าไม่ติดปากก็ยังไงก็มุด <laughs> งัดลอยไม่ได้ อื้อหือแม่งกัดปึ๊กปล่อยอีก
เดี๋ยวไปหยอดกล่องด้วยกัน
โอเคครับพี่
ฮะ ยก เออก็ยกสองข้างไง ท่อนเลยใหญ่ด้วย เนี่ยคนมันจะซวยก็อย่างนี้แหละ
แล้วมึงไม่โยนคันมึงวางคันมึงอ่ะ
โยนทำควยอะไรกูแทกูถอยให้มึงจะสุดนู่นแล้วให้กูทำไงวะ
โอ้โหเม็ด
ไอเวน
ตั้งแต่คนไม่ได้ปลา นับด้วยเหรอเนี่ย
ใช่หรอวะ
ตัวนี้ตัวนี้นับ
ใช่เหรอ กอเก็บด้วยนะ โอ้โหแล้ว แล้วจะไปชั่งให้มันเสียเวลาทำไมวะเนี่ย ตัวนี้
วันนี้อากาศค่อนข้างเปลี่ยนแปลงนะคะ
ปลดได้ไหม ปลดได้ไหม
ไม่ไม่มีรางวัลอะไร
เออมันไม่มีอะไรอ่ะ
มีแค่ที่หนึ่งเดียว
ปลดได้ไหมไม่ได้ลุ้นอะไรเลยอ่ะ น้องมันมันจะไปทำอะไรครับ
ออกวิ่งมาที่สตาร์ทแล้วนะครับ
เฮ้ยถ้าผมวิ่งออกไปถือของไว้เข้าของไว้เข้าไม้ผมไหมนะ
ไม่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  คน คนหัวตารางเขาก็ตกแบบสบายใจ
ไอสัตว์ยืนหกสิบตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงสุดท้าย
ผมจะเริ่มนับถอยหลังนะครับ
เฮ้ยเมื่อเช้าแกได้หกสิบเลยตัวหนึ่ง
ได้คนนี้
เอ้าได้ได้ก่อนกูนะ
สิบ เก้า
ไม่ใช่ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
เจ็ด หก ห้า
รีบกอก่อนเดี๋ยวกัดตอนนี้
สาม สอง หนึ่งหมดเวลาการแข่งขันนะครับอย่างเป็นทางการนะหมดเวลาแล้วนะ
โก้โก้นาลีแต้มผมนะ
เชียร์ไม่ได้แต้มเลย
จบ
ขอเชิญ
นะเดินมาผม เอาเอาบัตรไปหยอดกล่องเขา เขาบอกมีรางวัลให้
แต่ละช่างมีด้วยกันทั้งหมด
เรียบร้อยนะครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยนะสรุปเราก็ได้สองแต้มครับก็ได้ชั่วโมงสุดท้ายเลยนะของการแข่งขันนะครับเพราะว่าเดินอ้อมจากตรงนู้นครับเมื่อเช้าเราอยู่ตรงนั้นนะแล้วก็ตอนบ่ายมันอยู่นี่ ปลากัดสองสามทีก็ว่าไม่ติดโอ้โหวันนี้มือโคตรนิ่มเลยครับ สุดท้ายก็ต้องเดินอ้อม ไปยันเต็นนู่นนะไปรอดอยู่ตรงนู้นนะครับสองแต้มนะ โอ้ ก็ได้จดแต้มนึงครับส่วนอีกแต้มหนึ่งมันตอนเขา ตอนเขานับเวลาช่วงท้ายแล้วนะถ้าเราไปวัดมันก็เสียเสียโอกาสครับเพราะว่าปลามันเขาเล่นปลาใหญ่ไงปลาเราแค่สักสี่สิบเซนเองก็เลยไม่ไปวัดครับ ก็เลยตื้อต่อก็ ไม่โดนอีกแต่ว่าช่วงท้ายกัดหลายทีนะครับแต่ว่าเราวัดแบบ มันปลามัน มันถึงมันช่วงเวลานั้นแล้วเนาะปลามันแบบมันเคี้ยวมันรู้หมดแล้วครับมันกัดแบบตบๆอ่ะมันกัดแบบไม่เต็มคำนะ ก็วันนี้ก็ได้แค่สนุกนะครับเกือบแห้วนะเกือบหัวแหลมนะครับ <laughs> เดินตีน เดินปวดขาวันนี้เดินปวดขาเลยว่างั้นเถอะ โหเกือบไม่รอด โอเคสำหรับใครที่ชอบ คลิปแบบนี้งานแข่งแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับอย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะแล้วก็ กด subscribe ครับสำคัญที่สุดนะ support กันด้วยครับเพราะว่าช่วงนี้ยอดวิวไม่ค่อยดีเลยนะช่วยกันกระตุ้นยอดวิวให้ช่องผมหน่อยครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะ เจอกันใหม่ครับผม